สวัสดีครับพี่แอน เป็นไงบ้างคะวันนี้กับงานเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ครับ
ก็ในฐานะที่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่แห่งทีมนักแสดงน้องๆแล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยที่มาร่วมงานเปิดงานของพวกเรา แล้วก็ดีใจมากๆครับที่ Star Hunter เนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีน้องๆเข้ามาใหม่เยอะมาก ล่าสุดนี้ที่อยู่ที่หลังเวทีก็แบบว่าเราก็มองหน้ากันอุ้ยน้องแต่ละคนใหม่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็แบบว่าหน้าตาสดใสกันทั้งนั้นเลยอะเนาะนะครับก็ดีใจมากๆเลย รวมถึงวันนี้ก็ไม่ได้มาเปิดตัวแบบ กึ่งเป็นทางการแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องไล่เรียงเรื่องของโปรเจกต์เนี่ยไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ส่วนคู่ของเราเนี่ยก็อย่างที่บอกไปก็ทาง Star Hunter เนี่ยเขาก็เล็งเห็นว่าอยากจะมองว่าให้ตัวเราเนี่ยเป็นตัวแทนของ คู่รัก transgender เนาะเนาะล็อกเนาะแล้วตัวล็อกเองเนี่ยก็แบบภูมิใจมากๆใช่ไหมล็อก
ใช่ใช่แล้วก็ภูมิใจในการเป็น transgender แล้วก็อยากให้ซีรีส์ของไทยเนี่ยนำเสนอเรื่องราวของความรักที่หลายรูปแบบมากขึ้นก็มีแบบ BL BGL อะไรอีกอย่างหนึ่งก็เชื่อว่าความรักค่ะสามารถนำเสนอออกมาผ่านซีรีส์ได้โดยไม่ได้มีเรื่องเพศมาเป็นตัวกำหนดเลยด้วยค่ะ
เก่งมาก
ในโปรเจกต์ของเราแบบมีไปแจมหรือว่ามีไปร่วมกับโปรเจกต์ไหนบ้างไหมคะ
ก็อย่างถ้าเกิดว่าเป็น line up ของปีนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีเรื่อง Time Zone นะครับที่เป็นเรื่องราวของเด็กมัธยมนะน้องๆพระเอกนางเอกเนี่ยอายุ 17 กันเอง นะครับเราที่แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าอายุ 22 23 อะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่ารับบทเป็นคุณครู
ใช่ ใช่เราเป็นคุณครูคุณครูหนุ่มคุณครูสาว
ใช่แต่ก็มีเส้นเรื่องของความรักของคู่เราอยู่เหมือนกันนะยังไงก็อยากให้ดูกันแล้วกันนะครับ
ยากไหมคะต้องไปเล่นเป็นครู
ไม่ได้ยากที่ได้เป็นครูหรอกครับ แต่ว่าเขินมากกว่า แรกๆต้อง แรกๆตอนที่เขาทักมาก็พี่โอบอกมาพี่เฟิร์สบอกมาเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอได้อ่านเรื่องราวที่เขาเขียนมาแล้วเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องราวที่น่านำเสนอมาก แล้วผมว่ามันมีประโยชน์ต่อสังคม เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเรามาเล่นเรื่องนี้กันอะไรอย่างเงี้ยครับเรามาทำการบ้านให้ดีกันดีกว่าเอาลองเนาะ
ใช่ก็อีกอย่างหนึ่งหลายๆคนอาจจะคือน้อยครั้งที่เราจะเห็นแบบ transgender เป็นครูด้วยแล้วก็แล้วเป็นคุณครูที่แบบ
ที่โรงเรียนที่มีนะแล้วเก่งและสวยมาก
ใช่ แล้วเป็นคุณครูที่แบบ คือเรื่องราวตรงเนี้ยจะเป็นยังไงก็ต้องแบบฝากทุกคนติดตามด้วย
ใช่อยากให้ทุกคนรอติดตามมากๆนะก็ถือว่าเป็นการเปิดร่องแล้วกัน แล้วส่วนเรื่องเต็มยังไงในอนาคตเนี่ยรอติดตามนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้ก็จะวางไว้ปีต่อปี แล้วก็ปีหน้าเนี่ยถ้ามากันอีกก็คงจะได้เห็นอะไรที่พิเศษมากๆครับ
อ่ะสุดท้ายเลยค่ะอยากให้ทั้งสองคนฝากแฟนๆชวนดูโปรเจกต์ทุกโปรเจกต์ของ Star Hunter ปีนี้หน่อยค่ะ
ผมก่อนไหมหรือ
ได้ค่ะก็ฝากแฟนๆทุกคนนะคะฝากติดตามนะคะโปรเจกต์ของ Star Hunter Entertainment นะคะในทุกโปรเจกต์เลยนะคะก็มีทั้งซีรีส์มีทั้งภาพยนตร์น่ะ
ภาพยนตร์ด้วย
คืออยากจะบอกว่าปังมากๆต้องรอติดตามกันนะคะ
ครับ Thunder เราถือว่าจะเป็นค่ายน้องใหม่นะครับ แต่ว่าก็ยังพัฒนาผลงานอยู่เรื่อยๆ แล้วเราก็เติบโตไปเรื่อยๆนะครับฝากทุกๆโปรเจกต์ของนะครับ Star Hunter ของเราด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมีผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้เห็นตลอดปีต่อปีปีต่อปีไปเรื่อยๆเลยครับยังไงฝากสนับสนุนทุกผลงานทุกผลงานของ Star Hunter และน้องๆด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ฝ ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ insert นะคะ
Welcome to Star Society.